คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับพินโช eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนักเตะ เพชรในตมในตำแหน่งปีกขวาสูงหรือตำแหน่ง RWF นะครับบอกเลยว่านักเตะคนนี้นะครับสกิลครบเลยนะครับการ เลี้ยงบอลการค่าพลังต่างๆ speed balance ดีเลยนะครับแล้วก็สกิลโอ้โหแต่ละสกิลถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันต้องเป็นรูบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นรูบาย by จันต้องสามารถ ส่ง Super Thanks นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับโอเคนะครับไปดูนักเตะคนนี้ครับบอกเลยว่าตัวบัคนะครับถ้าใครทำ full เพชรในตมอยู่นะครับต้องการตำแหน่งปีกขวาสูงหรือตำแหน่ง RWF คนนี้คือคำตอบครับ นักเตะคนนั้นก็คือมาริโยจากสโมสรฟอร์ตาเลซาในลีกบราซิลครับโอเคครับไปดูค่าพลังคร่าวๆแล้วก็แนวทางการอัพของมาริโยนะครับดูครับ ผมจะอัพตามนี้นะครับถนัดแบบนี้นะครับถ้าใครจะอัพตามก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับ shooting 5 แต้มครับ dribbling 12 แต้ม dexterity 12 แต้มแล้วก็ level distance นะครับ12 แต้ม 5 12 12 12 ครับค่าพลังก็จะตามนี้เลยนะครับสำหรับมาริโยครับ ดูค่าพลังครับ offensive awareness ครับอยู่ที่ 80 ball control dribbling transition อยู่ที่ 82 88 83 ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ finishing ตัวนี้ผมเพิ่มไปนะครับเผื่อเราเลี้ยงตัดในมาได้ยิงปั่นโค้งๆอะไรแบบนี้นะครับ finishing อยู่ที่ 77 แต้มครับ placekicking ครับ 74 แต้มค่าพลัง curl ครับ 74 speed ครับอยู่ที่ 85 kicking power ครับ 90 ครับ แล้วก็ speed ต้น 90 ครับ kicking power อยู่ที่ 96 ตัวนี้ถือว่า แข็งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าพลังสีส้มครับ physical contact อยู่ที่ 71 balance 92 ครับ แล้วก็ stamina อยู่ที่ 80 นะครับอัพตามนี้ครับ shooting 5 dribbling 12 dexterity 12 แล้วก็ level strength ครับ 12 ครับ โอเคครับ เราไปดูฟอร์มของมาริโยกันครับ โอเค ไปกันเลย ซอนฮิงมิน ไปที่ลูมินิเก้ครับ ส่งให้เอลีเฮอร์เนสครับ ไปที่มาริโยครับปันก็คงโอ้โห ลูกนี้เกือบไปแล้ว มาครับ ไปที่วิลล่าครับ ไปให้มาริโยครับ สับเข้าเราหนึ่งทีสกิปสเฟนทำงาน โอ้โห สุดจัดครับ เท้าซ้ายสั่งตาย เท้าขวาสิ่งแวดล้อมครับ ดูครับภาพช้า ไปที่วิลล่าครับ ไปที่มาริโยสับเข้าเราหนึ่งที โอ้โห สับด้วยเท้าซ้ายครับ ไปดูนะครับจังหวะต่อไปจังหวะนี้นะครับ ไปที่มาริโยครับ มาริโยเธอเป็นหนึ่งดอก ยิงไกลครับ ลองเล่น shooting โอ้โห เกือบไป ไปครับ ไปที่เทนอเล็กซานเดอร์โนครับเฮอร์เนสครับ ให้มาริโย มาริโยตัดมาปั่นโค้งโอ้โห สุดจัดเท้าซ้ายสั่งตาย ดูครับภาพช้าครับ
真係唔怪得個龍門嘅，個波咁樣飄法咧，真係好難預計嘅。
ไปที่เฮอร์เนียสนะครับ มาริโยปั่นกุ๊กโกงโอ้โหสุดจัด มาครับไปดูจังหวะนี้ครับ
轉頭再揾機會啦。
ไปให้ลูบิเก้ให้เทนนะครับไปที่มาริโยครับปั่นกุ๊กโกงโอ้โห
又入多球，完全
สุดจัด ท่านี้เหมือนเดเบเล่เลยนะครับดูครับภาพช้าไปที่มาริโยครับดูครับปั่นกุ๊กโกงเราเล่นเคลเลอร์ทำงาน
嗱，今日遇着呢位仁兄咧，大家唔好彩啦嚇，注定佢贏緊㗎。
ไปดูจังหวะนี้ครับจังหวะต่อไปไปที่เฮอร์เนสครับ
如果打得穿呢，呢個機會嚟㗎。
ไปที่ พาเวลเนเบตไปที่มาริโยลองโจติงนี่โคตรสะใจนะครับ
炮彈咁飛埋去，真係巴閉啊！
นี่ สุดจัดประหลัดบอกไปดูภาพช้านะครับนี่
準啊！一個大件就俾對手咧就把握到。
ให้มาริโยครับลองแรงโจติงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับบอกพี่น้องกัน
哇！呢1秒影低佢啦，簡直係教材式嘅反擊啊！
<laughs> มาครับลูกนี้ ถูพาสซิ่งทำงานครับไปที่มาริโย
開咗，
fake shot หนึ่งทีผ่านครับว่าจะ double touch ไม่มี double touch ครับต้องไปเติมโอ้โหสับเขาลองไปยิงเท้าซ้ายหายดิบ
喂，餐屎啊！唉，又入多。
都佢哋會領先咁多
<laughs> มาครับลูกนี้ครับดูภาพช้าครับ
不過佢哋真係冇得彈啊，射親 都入。
มาครับ ว่าจะทำ double touch นะครับมันไม่ติดครับเพราะว่ามันไม่มีต้องมีเพิ่มนะครับพี่น้อง
真係佢嘅巔峰啊！
โอเคครับไปดูจังหวะนี้ครับไปที่เน็ตเวทเน็ตเป็ดนะครับเย็ดเป็ดไปที่เย็ดเป็ด
法喎，射得啦，
มาครับมาริโยโอ้โหนิ่มๆครับพี่น้อง
有機會入波，冇問題。哇，真係唔諗停㗎喎。
สูตรจัดประหลัดบอกเอ้ชูนิ้วขึ้นนี่ดูภาพช้าครับพี่น้องให้มาริโยครับเราต้องปั้นมาริโยนะครับ
比賽梗係要繼續把握啦。
เป็นไงบ้างครับโอ้โหโคตรจัดนะครับถ้าใครทำฟูเพชรในตมอยู่นะครับตัวนี้คือคำตอบอีกตัวหนึ่งครับโอเคครับถ้าใครอยากได้มาริโยครับตามผมมาทางนี้กดไปที่ contact ครับ เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Standard Player List ครับเข้าไป โอเคครับไปที่ฟิลเตอร์ครับ ไปที่ club team ทีนี้เลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับ แล้วเลื่อนหา ลีกบราซิลตรงนี้นะครับ แล้วเจอครับนี่สโมสรฟอร์ตาเลซ่า EC นะครับโอเคกด done ไป position ตรงนี้ให้เลือกที่ตำแหน่ง RWF ครับกด done ไปกด done ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เราก็จะเห็นมารินโยครับราคาอยู่ที่ 14,000 GP นะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตรถนัดเท้าซ้ายนะครับอายุ 34 ปีนะครับถ้าอายุน้อยกว่านี้บอกเลยว่าจัดจ้านครับตัวนี้หาไปดู playing style ครับสวยด้วยนะครับเป็น Prolific Winger ครับดู AI Playing Style ครับพี่น้องโคตรเยอะเลยครับมี 4 AI Playing Style เลยทีเดียวครับก็จะมี Trickster นะครับ Missing Run Speeding Bullet นะครับแล้วก็ Incisive Run นะครับบอกเลยตัวนี้เด็ดๆนะครับ AI ดีครับไปดูการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดครับอยู่ในเกณฑ์1เต็ม4นะครับ ถ้า ยิงเท้าซ้ายนะครับบอกเลยตรงกรอบทุกลูกครับแต่ จุดอ่อนก็คือเท้าขวาครับ เท้าซ้ายสั่งตายเท้าขวาสิ่งแวดล้อมนะครับไอตัวนี้นะครับโอเคครับไปดูสกิลครับที่ผมแนะนำเพราะว่าสกิลมันครบจริงๆนะครับแค่ไปเพิ่ม double touch ก็จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโอเคครับก็จะมี schizophrenic นะครับสกิลสับขาหลอก flip flap ครับ Marseille turn cut behind and turn long range curler rising shot long range shooting rabona lofted pass แล้วก็ gamesmanship ครับ10 สกิลเต็ม max เป็นนักเตะ 3 ดาวที่สกิลครบ 10 สกิลเต็ม max เลยนะครับก็ไปเพิ่ม double touch ถึงบอกเลยว่าเด็ดๆนะครับจัดไปครับสำหรับมาริโยครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นักเตะเพชรในตมในตำแหน่งปีกขวาสูงครับเผื่อใครตามหาตัวบัคที่อยากเล่นค่าพลัง ต่ำๆนะครับเบื่อไอ้พวก epic แล้วนะครับเบื่อไอ้พวกการ์ด epic ต่างๆค่าพลังสูงๆครับอยากทำ full เพชรในตมไปเล่นใน rank หรือไปเล่นกับเพื่อนนะครับก็ตัวนี้คือคำตอบอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าใครอยากได้ตำแหน่งไหนนะครับเพิ่มเติมนะครับสำหรับนักเตะเพชรในตมนะครับว่าจะเป็นกองหน้ากองหลังกองกลางปีกต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองพุทธบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ